สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงของขวัญจำนง วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องลูกหมูสามตัวค่ะ ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยไม้ ลูกหมูตัวที่สามสร้างบ้านด้วยหิน ลูกหมูตัวที่สี่สร้างบ้านด้วย โคลน ลูกหมูตัวที่ห้าสร้างบ้านด้วย ลูกหมูตัวที่ห้าสร้างบ้านด้วย ปูน วันหนึ่ง ลูกหมูตัวที่หนึ่งในบ้านหลังที่หนึ่ง เจ้าหมาป่าก็มาเคาะประตู กอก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  ใครมาหมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อย เจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูทีไม่เอาไปไป อย่ามาจู้จี้ เจ้าหมาตัวนี้ไปให้ไกลไกล โอ้โอ ไม่เปิดก็ไม่เป็นไร เจ้าหมาป่าอยากจะเป่าให้บ้าน โอมเพียง โอมเพียง และแล้วบ้านก็พัง ลูกหมูตัวที่สองก็ไปอยู่หลังที่สอง เจ้าหมาป่าก็มาเคาะประตู กอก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  ใครมาหมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อย เจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูที ไม่เอาไปไป อย่ามาจู้จี้ เจ้าหมาตัวนี้ไปให้ไกลไกล โอ้โอ ไม่เปิดก็ไม่เป็นไร เจ้าหมาป่าอยากจะเป่าให้บ้าน โอมเพียง โอมเพียง และแล้วบ้านก็พัง ก็ไปหลังที่สาม เจ้าหมาป่าก็มาเคาะประตู กอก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  ใครมาหมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อย เจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูที่ ไม่เอาไปไป อย่ามาจู้จี้ เจ้าหมาตัวนี้ไปให้ไกลไกล โอ้โอ ไม่เปิดก็ไม่เป็นไร เจ้าหมาป่าอยากจะเป่าให้บ้าน โอมเพียง โอมเพียง และแล้วบ้านก็พัง ก็ไปหลังที่สี่ เจ้าหมาป่าก็มาเคาะประตู กอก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  ใครมาหมาป่าเขี้ยวยาวขอเข้าไปหน่อย เจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูที่ไม่เอาไปไป อย่ามาโจ้จี้ เจ้าหมาตัวนี้ไปให้ไกลไกล โอ้โอ ไม่เปิดก็ไม่เป็นไร เจ้าหมาป่าอยากจะเป่าให้บ้าน โอมเพียง โอมเพียง และแล้วบ้านก็พัง ก็ไปหลังที่ห้า เจ้าหมาป่าก็มาเคาะประตู กอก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  ใครมาหมาป่าเขี้ยวยาขอเข้าไปหน่อย เจ้าหมูตัวน้อยเปิดประตูที ไม่เอาไปไป อย่ามาจู้จี้ เจ้าหมาตัวนี้ไปให้ไกลไกล โอ้โอไม่เปิดก็ไม่เป็นไร เจ้าหมาป่าอยากจะเป่าให้บ้าน โอมเพียง โอมเพียง และแล้วบ้านก็พัง จบแล้วค่ะ